ครับหายไปแล้วไม่มีนะไม่มีความเหนียวติดอยู่เลยนะครับผม หลายท่านคงเคยพบปัญหาสติ๊กเกอร์ที่ติดมากับสินค้าอย่างหม้อใบนี้นะครับผมเมื่อก่อนก็จะมีในส่วนของสติ๊กเกอร์รายละเอียดติดอยู่นะครับแต่ตอนนั้นที่ตอนเจ้าของเดิมที่เขาใช้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ลอกออกนะครับแล้วเขาก็ใช้มาจนกาวมัน ติดแน่นอย่างนี้นะครับนี่อันนี้สังเกตเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยคราบกาวติดอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหม้อแรงดันนะครับนี่เป็นหม้อแรงดันนะ เดี๋ยวผมวันนี้เราจะมา จัดการในเจ้าตัวคราบสติกเกอร์ตัวนี้นะครับที่ติดออกโดยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านที่ทุกท่านมีอยู่นะครับผมแล้วก็เทคนิควิธีการในการใช้งานเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูครับว่าจะสามารถกำจัดคราบตรงนี้โดยที่ไม่ทำให้เกิดร่องรอยสังเกตไหมครับหม้อใบนี้จะมีร่องรอยค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นรอยขีดข่วนพวกนี้ โดยที่ไม่ให้เกิดร่องรอย ขึ้นกับตัวหม้อคือไม่ต้องใช้อะไรมาขัดให้มันเป็นรอยนะครับผมโอเคสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ จะมีในส่วนของ1นี่ครับ แอลกอฮอล์ล้างแผลที่เรามีกันอยู่ในบ้านทุกคนนะครับผมแล้วก็2ก็คือในส่วนของ นี่ครับทิชชู่นะครับผมทำไมต้องใช้ทิชชู่ที่ต้องใช้ทิชชู่เพราะว่าถ้าเราใช้ผ้าเนี่ยไอ้ความเหนียวของคราบกาวตัวนี้ก็จะไปติดอยู่กับผ้าเรานะครับผ้าก็จะเสียไปเลยนะครับฉะนั้นสิ่งที่ควรใช้ก็คือทิชชู่นะครับเพราะพอใช้เสร็จแล้วเราก็สามารถทิ้งไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมา เอาเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะครับเราจะมาขัดไอ้เจ้าตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ขั้นแรกก็ พับเขานิดนึงนะครับเพื่อจะได้ ไม่ กระจายนะครับ แล้วก็ แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นิดนึงก่อนนะครับมันจะได้ไม่ระเหยนะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้เข้ามาแล้วครับแล้วก็โปะลงไปนะค่อยๆขัดนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับด้านบน ใช้เล็บช่วยนะครับในการกดลงไปนิดนึงนะครับ สังเกตนะครับด้านบนหายไปแล้วนะครับผม ไม่เกิดรอยนะครับก็จะเป็น อันถัดมานะครับ เห็นไหมครับก็จะมีคราบรอบมาเงี้ยเราก็ หนีบนะครับ นะครับ จะไม่เกิดรอยนะครับจะไม่เกิดรอยขึ้นเราใช้ของที่มีคมอาจจะเป็นกระดาษทรายอะไรมาขัดเนี่ยก็จะเกิดรอยนะครับผมก็คือนี่ครับใช่ไหมครับสังเกตไหมจะหายไปแล้วส่วนตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวก็เราก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ เราต้องเปลี่ยนทิชชู่แผ่นใหม่แล้วนะเพราะว่าแผ่นเดิมตะกี้เนี้ย ค่อนข้างจะนั่นแหละค่อนข้างจะกาวติดเยอะแล้วนะครับ เนี่ยนี่คือสาเหตุผลที่ทำไมเราต้องใช้ทิชชู่เพราะว่ามันสามารถทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็วางใส่กระดาษนี้ไว้นะครับเราจะได้ห่อไปทิ้งได้นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ใช้น้ำใช้แอลกอฮอล์ไม่ต้องเยอะมากนะครับ นะครับเรา รอยนี้ต่อนะ ค่อยๆขัดนะครับใช้เล็บช่วยจิกนิดนึง ใช้เล็บช่วยจิกนิดนึงนะครับ แต่จิกบนมาติดอยู่บนทิชชู่นะจะได้ไม่เป็นรอยลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ ม้วนแล้วก็ขัด นะหายไปแล้วนะครับต่อไปอาจจะเป็นอันนี้อันที่อยู่ ข้างล่างนี้ คราบกาวพวกนี้เขาจะมีความเหนียวอยู่นะครับเพราะนั้นเราต้อง ใช้ ถ้าเขาหลุดออกมาเราก็พยายามกรอบนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้นะครับหายไปแล้วนะส่วนหนึ่งเหลือปื้นนี้เดี๋ยวเรามาใช้ทิชชู่แผ่นที่3กัน เหมือนเดิมครับพับ นะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ จริงๆใช้ในส่วนของวัสลีนก็ได้นะครับ บางคนก็ใช้วัสลีนแต่วัสลีนผมรู้สึกลองดูอันนี้ไม่ค่อยออกนะครับใช้เป็นวัสลีนหรือใช้เป็น อย่างบางคนก็ใช้เป็นในส่วนของน้ำมันเบนซินนะครับน้ำมันเบนซินเอามาขัดตรงนี้มันก็ออกได้แต่มันจะมีกลิ่นไง ผมก็เลยคิดว่าน้ำมันเบนซินมันน่าจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นเพราะมันค่อนข้างเหม็นนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้เป็นแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยออกเหมือนกันนะครับไม่มีกลิ่นด้วยนะครับไม่เหม็นนะครับไม่เหม็นติดกับภาชนะที่เราใช้แล้วก็ไม่กระทบในส่วนของรายละเอียดอย่างเป็นภาชนะที่มีสีมีอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นการใช้ น้ำมันเบนซินอาจจะทำให้สีของภาชนะ เกิดเป็นรอยได้นะครับผมเกิดเป็นรอยด่างได้ เราใช้เป็นลักษณะนี้จะดีกว่านะครับ ไปส่วนแล้วนะอันนี้จะหล่นอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บนิดนึง นะครับอาจจะเปลืองทิชชู่นิดหน่อยนะครับแต่ข้อดีก็คือว่ามันจะไม่ทำให้เราเสียผ้าถ้าเราใช้เป็นผ้าผืนนี้ก็จะเสียไปเลยเพราะกาวมันจะไปติดที่ผ้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา แผ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้ทิชชู่ไปแล้วทั้งหมดประมาณ3แผ่นนะครับ 3-4 แผ่นแล้ว ครับ นะครับโอเค ถ้าอย่างไอ้คราบกาวที่ติดอยู่ตามในส่วนของแก้วน้ำอะไรพวกนี้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับผมใช้ในส่วนของแอลกอฮอล์ล้างแผลเนี่ยเข้าไปเช็ดได้เหมือนกันหรือจะเป็นวัสลีนก็ได้นะครับวัสลีนก็คือข้อดีคือเขาจะค่อนข้างมันนะครับแต่ข้อเสียของเขาก็คืออาจจะเลอะเทอะหน่อยถ้าเป็นอย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ย ค่อนข้างคือความมันจะไม่มีนะครับจะไม่มีความมันติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อดีอย่างคือแรง ความสามารถในการลอกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือว่า หาซื้อง่ายครับส่วนมากถ้าทุกบ้านทุกหลังก็ส่วนมากก็จะมีในส่วนของแอลกอฮอล์ล้างแผลอยู่แล้วเราก็คือนำสิ่งที่มีอยู่ในบ้านนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพียงแค่เราต้องรู้ในส่วนของคุณสมบัติของเขานิดนึงเท่านั้นเองว่าเราจะใช้เขายังไง แล้วก็จะทำยังไงไม่ให้เรา เกิดอันตรายนะครับผมแล้วก็ไม่ทำให้ในส่วนของพื้นผิวของวัสดุเสียหายแล้วก็ถ้าเราใช้เป็นผ้าเนี่ยมันก็จะไม่ดีเพราะตรงที่ว่าผ้ามันก็จะเสียไปเลยผืนหนึ่งนะครับเพราะกาวมันไปติดที่ผ้าถ้าเราใช้เป็นทิชชู่อย่างเงี้ยใช้สิ่งที่เรามีอยู่ ที่บ้านเงี้ยทิชชู่มาขัดอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ เราไม่ต้องสูญเสียผ้านะครับแล้วก็ได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ ก็คือต้องการเอากาวออกนะครับผมนะครับ สังเกตไหมครับเนี่ย พอเราก็พับสักทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ส่วนที่กาวส่วนที่เป็นกาวอะที่มันติดอยู่กับทิชชู่หายไปสังเกตไหมครับหายหมดแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นตรงส่วนที่เป็นกาวที่เคยมี กาวอยู่ก็จะหายไปหมดเลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นรอยขัดที่เจ้าของเดิมขัดไปตรงนี้อีกเนี่ยสังเกตเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยตรงนี้จะมีคราบอยู่นะครับเนี่ยคราบขาวๆเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใช้ทิชชู่ขัดกันดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะครับผมอย่างคราบข้างๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันดู เราจะลองใช้ตัวเจ้าตัวแอลกอฮอล์เช็ดดูนะครับอันแรกก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับคือพับก่อน เพื่อเพิ่มความหนาให้กับเจ้าตัวแอลกอฮอล์ให้เพิ่มความหนาให้เจ้าตัวทิชชู่ของเรานะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้สามารถที่จะ ทนการขัดได้นะครับถ้าเกิดว่าเราบางมากเดี๋ยวเวลาขัดไปทิชชู่ตัวเขาเองเขาจะขาดเลย ครับอย่างตัวเนี้ย สังเกตไหมครับ คราบเหลืองๆที่ติดอยู่เนี่ย ก็จะออกโดยง่ายนะครับ นี่ก็เหมือนกันในฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ใช้ หมุนเข้าไปหน่อยแล้วก็ นี่ครับ พวกคราบเหลืองๆคราบที่เปอะอยู่เนี่ย เขาก็จะออกได้โดยง่ายสังเกตไหมครับ ก็จะหายไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้ายังมีอยู่เราก็เหมือนเดิมครับ จะออกแรงกดนิดนึงนะครับผมเนี่ยทิชชู่เขาข้อดีของครับทิชชู่คือมันจะขาดได้แล้วแต่มันไม่ทำให้ พื้นผิวเกิดเป็นรอยนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ในส่วนของ เราต้องเสียผ้าเนี่ยสังเกตไหมครับหายไปแล้ว ไม่มีนะไม่มีความเหนียวติดอยู่เลยนะครับผม เนี่ยนะครับผมตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือเจ้าหม้อแรงดันของเรานะครับผมนี่ นะปัญหาคราบกาวไม่เหลือแล้วนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปล้างทำความสะอาดสักหนึ่งครั้งก็จะสามารถใช้งานได้นะครับผม หรือตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกให้อีกหน่อยนึงเห็นไหมเอ่ย มันจะมีคราบๆอยู่เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองออกให้อีกทีหนึ่งนะ จะได้เห็นพร้อมๆกันว่า เจ้าสิ่งที่มีเราอยู่ในบ้านใช้นอกจากใช้ล้างแผลแล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็สามารถนำมาทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับใช้รักษาในส่วนของอุปกรณ์ที่มีกาวติดมีอะไรติดได้พยายามผมเน้นว่าถ้าเป็นพวกอุปกรณ์กัดกร่อนอย่างแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้พยายามใช้กับพื้นผิวที่เป็นโลหะนะครับอย่าไปใช้พื้นผิวที่เป็นพลาสติกนะเพราะมันอาจจะกัดทำให้พลาสติกเสียรูปทรงได้นะครับเพราะอย่างนี้เป็นโลหะ ครับเราก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เห็นไหมครับหายไปแล้ว ข้างๆเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะมีอยู่เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ขัดดู นะครับ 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 ขาวใส แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อยาขัดอะไรที่มันเปลืองเงินมากๆนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ของที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยมาทำประโยชน์ได้นะครับเอาแอลกอฮอล์ล้างแผลซึ่งพอพวกแอลกอฮอล์เนี่ยพอเปิดแล้วไม่ได้ใช้นานๆมันก็โดยตัวเขาเองก็จะค่อยๆค่อยๆจะหมดประสิทธิภาพไปเรื่อยๆในการล้างแผลแล้วก็เอาถ้าเปิดใช้นานแล้วเนี่ยเราก็มาใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ภายในบ้านเราได้นะครับผม โอเคอันนี้เรียบร้อยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับสะอาดขึ้นเยอะ นะครับผม โอเคขอบคุณนะครับที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ